สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมณตอนนี้เวลานี้นะครับ ผมก็ได้ขึ้น ใส่เหล็กจันทันนะฮะไปหนึ่งตัวแล้วนะครับพี่น้อง
ทดสอบดูก่อน
ตอนนี้ก็แดดร้อนและอุมากนะครับ พี่น้อง FC นะ
ต้องทดลองดูก่อน
อันนี้นะครับ slope 20 เซนนะครับพี่น้อง ตรงนี้ว่าเอาขึ้นอีกว่ามัน slope เกินไปนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำไม่ไหล20 เซนไหลอยู่แล้วนะครับ พี่น้อง
สร้
โอ้มอง
างบุ๋มต้องก็พูดว่าช่างบุ๋มต้อง กลัวน้ำมันไหลสาดเข้าในบ้านนะครับ FC
อันนี้นะมัน slope กว่าของผมนั่นนะ ดูของผมหน่อย ของผม10 เซน slope นะ
เงินเต่า
10 เซน อันนี้20 เซน
อย่าให้คุณเข้ามาใส่บ้านนะ FC
สบายนะครับ ทีนี้ทำครัวเนาะ ช่วงหน้าฝนนะครับ ไม่ต้องกลัวฝนตก ไม่ต้องกลัว เปียกฝนนะครับ ก็ย้ำนะครับ พี่น้องทุกท่านนะ <coughs> FC หลายท่านนะครับ อาจจะสงสัยเนาะนี่ก็ตอบให้ FC นะครับ ได้กระจ่างนะครับ ก็ การนะฮะ การทำห้องครัวของลุงนี้นะครับพี่น้อง หลายคนหลายท่านอาจจะสงสัยว่า ผม นะฮะ นำเงินส่วนกลางมาทำหรือเปล่า เนาะ นะครับ เพราะว่า FC เพราะว่าผมพวกเราเนาะไม่ใช่ผมพวกเรา นะคุยกันว่า จะไม่เอาเงินส่วนกลางนะครับ จะไม่เอาเงินส่วนกลางมา มอบโอกาสให้ญาติของตัวเอง นะครับ อันนี้ก็มาตอบเนาะ ให้ FC ฟังชัดๆเลยนะครับ
น่ารักนี่ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
เหล็กนะที่ เอามาใช้นะครับ เป็นเหล็กของผม นะครับ
ใช่ นี่ครับ
เป็นเหล็กของผมเอง
ก็
นะครับ แล้วก็
ขึ้นไม้จะทัน
สังกะสีนะฮะไม่ได้ซื้อใหม่นะครับก็เอาสังกะสีเก่า
จันทัน ใช่
นะมุงหลังคา นะครับ พื้นก็ไม่ได้เท นะครับ
เอาแบบ
เอาแบบนี้นะครับพี่น้อง
ธรรมชาติเลย
นะพวกเรานะครับไม่ได้เอาเงินส่วนกลางนะฮะมาทำตรงนี้นะครับ
ใช่
พี่น้อง นะ เอาเงินของผมนี่แหละครับเอาเด็กของผมนี่แหละครับทำ เนาะ ทุกท่าน หวังว่า FC คงเข้าใจเนาะเพราะว่าพวกเราคุยกันว่าจะไม่เอาเงินส่วนกลาง นะ มามอบโอกาสให้กับญาติของตัวเอง
ใช่
นะ ตอนแรกลุงนี้ไม่อยากทำหรอกครับ FC
อยากทำแต่รี2 เมตร ยกโครงมาตั้งเลยผม
เพราะว่า ลุงนี้นะยังไม่มีงบนะครับ
ใช่
พี่น้อง ผมก็เลยอ้าว ให้ลุงนี้ยืมเหล็กของผมก่อน นะครับ
เซ็นไว้ไม่ได้เลยเด็ก
เซ็นไว้นะจนกว่า ลุงนี้นะจะประสบความสำเร็จนะจะได้เงิน จาก YouTube นะครับ เนาะ
ใช่
หวานไหม
อันนี้ <laughs> เดี๋ยว
ยืมเหล็กก่อนนะครับ FC
นะฮะลุงนี้ตอบชัดเลยนะครับว่า
ยืมเหล็กก่อน
ไม่เอาได้เอาเงินส่วนกลางเนาะ
ใช่ไม่ได้เอาเงินส่วนกลาง มาสร้างห้องครัวผมนะครับไม่ได้เอา
ไม่ได้เอานะครับพี่น้อง
ใช่เรานี่ผมยืมเหล็กของช่างพงครับ มา ทำห้องครัวก่อน แล้วค่อยมีตังค์แล้วค่อยใช้เนาะ
นี่นะครับพี่น้อง ตอบชัดแล้วนะครับ FC <laughs> ก็ ส่วน FC หลายหลายท่านเนาะก็อยากจะมอบโอกาสให้กับทางลุงนี้นะครับแต่มันผิดวัตถุประสงค์นะฮะที่พวกเราคุยกันมันผิดกติกานะครับ
ใช่มันผิดกติกาของ FC
<laughs> ไม่มันผิดกติกาของพวกเรานี่แหละที่คุยกันนะครับ ว่าจะไม่มอบโอกาสให้กับ ญาติตัวเอง
พี่น้องญาติตัวเองพี่น้องตัวเองนะครับ
นะครับ
FC เรา
เจ้านี่ก็เฮ็ดบ้านให้ผมนะบัด FC
ได้
<laughs> นะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับผมนะเดี๋ยวกลัว FC ดราม่าอีกเนาะว่า เอาเงินส่วนกลางไปทำให้ญาติตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ นะก็มาตอบชัดแล้วเนาะ FC เฮ้ยตรงนี้มองแบบนี้เนาะ FC มองผ่านหน้าจอนี่มันเหมือนมัน slope แรงเกินไปนะครับพี่น้อง นะครับ มามองด้านข้างนะครับพี่น้อง นี่นะ แบบนี้นะครับ FC เพราะว่ามองด้านนั้นนะมันเหมือนมัน slope แรงเกินไปนี่มามองด้านนี้มันไม่ slope นะ FC มันไม่ slope แรงเกินไปเนาะนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง slope 20 เซนครับผม มันก็ slope แรงกว่าของผม10 เซนนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะน้ำไม่ไหลเข้าบ้านแล้วช่างผมว่ากลัวน้ำไหลเข้าบ้านครับอีกที
นะ
ไม่เข้าแล้ว
เข้าไหม
ไม่เข้า
โอ้ตอนแรกช่างบุมบอกว่ามันจะไหลเข้าบ้านนะฮะ
ใช่
<laughs> ทำไมมันเหมือนทางนู้นมันสูงกว่าเหรอ โอ้จับขนาดจับระดับนั่นนี่ขึงเชือกอย่างดีนะฮะ
กลัวน้ำไหลเข้าบ้านครับให้มันไหลเข้ามาเลยครับพี่
<laughs>
ถ้าผิดพลาด
ช่างบุมบอกว่า เดี๋ยวตอนเย็นมุงเลยเรา จนถึง6 ทุ่มนะฮะ
สงสัยจะไม่ได้นอนนะครับพี่
<laughs>
เดี๋ยวเขาก็ อะไรนะเขาก็ลงมาบอกก็โอ้ยเสียงดังเกิน
อ่า
ถ้ามุงก็ว่าอย่างว่าเนาะมุงตอนกลางคืนน่ะดีนะ
โอ้ ไม่มันแดดไม่ร้อนเนาะ
ไม่ร้อน สังกะสีก็ไม่ร้อนด้วย
เราเลยมีหมอแวดอยู่
ก็สยัวอยู่เอามาอีก1 2 3 4ตัว เอามาอีก4ตัว
สี่ตัว
ใช่เหล็ก3นี่ อ้าววีวีนะฮะ เราก็ทำไปเรื่อยๆครับ FC เหนื่อยแล้วก็พักเนาะทุกท่านไปเรื่อยๆนะครับ พรุ่งนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ทำนะฮะเพราะว่า ผมต้องลงไป ลุยปรับนานะครับในวันพรุ่งนี้เนาะ ทุกท่าน
ทำวันละนิดวันละหน่อยครับ
ทำวันนี้เราไม่ต้องเร่งนะฮะ เร่งแล้วมันเหนื่อย <laughs> เร่งนะฮะ FC เราก็คิดนะฮะเราเอาเหล็กขึ้นไปแต่ละตัวนี่ มันต้องไม่พลาดนะครับพี่น้อง โอ้เห็นไหมตรงนี้ถ้าเจ้าบอกให้ค่อยเอาขึ้นไปอีกนะ มันยิ่ง slope 30 เซนหนู อันนี้ผม มันสวยแล้วเท่านี้เนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ครับชี้แจงให้ FC ฟังนะอย่างเป็นทางการครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ